เอาข้อสอบ รายวิชาสอบกวนะครับ Soil Mechanics เนี่ยเลยบอกว่า ในทางวิศวกรรมของเราเนี่ย จำแนกดินแบบไหน ก็จำแนกแบบ Unify ลองลงมาก็แบบ Osto นะครับเราก็ต้องเลือกข้อสาม สถานะดินอะไรที่เปลี่ยนจากของ ของแข็งนะครับเป็นกึ่งของแข็งก็ต้องรูปเมื่อกี้ครับที่เส้นที่แบ่งระหว่าง semi-solid กับไอตัว solid นะครับที่มันเริ่มจะเป็นเม็ดลูกอมครับ เนี่ย shrinkage อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ สถานะมันก็ต้อง shrinkage limit นะนะครับตรงนี้ solid นะครับเนี่ย solid กับ semi-solid นะครับ เราก็ตอบได้ shrinkage limit liquid limit มันเหมือนซุปเป็นของเหลวนะครับ ถ้าเราไม่เคยเรียนมาหรือว่าเราไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยเจอข้อสอบกวลักษณะนี้เราก็เราก็กาหลับตากา กาแบบไม่มั่นใจด้วย แต่นี้พอเราเรียนไปแล้วนะครับเราจะกาเลยข้อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกแน่นอน ข้อสองก็หลับตากาก็ถูกอีก เพราะเราจำได้ plastic limit เราให้นึกภาพที่ผมขึ้นเมื่อกี้ครับ มันจะจำได้หมดเลย แต่เป็นวิชา soil mechanics ไม่ใช่วิชายากเลยเนี่ย กึ่งของแข็งเป็นพลาสติก ต้อง plastic limit อีกข้อหนึ่งเลย แล้วข้อสอบลักษณะนี้อันตรายมากถ้าเราไม่แม่นเนี่ยผิดข้อหนึ่งผิดหมด คือจำผิดหรือว่าเราผิดข้อเดียวคราวนี้ข้อต่อไปเราจะไม่กล้ากาแล้ว เสียดายของเลย นะครับ แต่ถ้าถูกข้อหนึ่งโอกาสข้อถัดไปถูกอีก นะครับ อันนี้ก็เพิ่มความยากนิดนึงนะครับเขาบอกว่า ดิน ถ้า ผ่านเบอร์สี่เจ็ดสิบห้า ผ่านเบอร์สองร้อยเท่ากับสี่สิบห้า ควรจะเป็นดินอะไร นะครับดินก็จะมีกรวดทรายดินเหนียว ตะกอนทรายนะครับกรวดก็จะตัว G ทรายก็ตัว S นะครับ ตะกอนทรายก็ตัว M ดินเหนียวก็ตัว C นะครับ อันนี้เราก็ดู คำจำกัดความนะครับหรือว่าเราเราถ้าเราดูง่ายๆนะครับ เส้นแบ่งมันอยู่ที่เบอร์สี่ นะครับ ถ้าส่วนใหญ่ พะอยู่อยู่บนเบอร์สี่แสดงมันเป็นกรวด เบอร์สี่นี่จะแบ่งตัวแบ่งระหว่างกรวดกับทราย นะตัวนี้จะง่ายเพราะว่าเขาบอกเลยว่า เบอร์สี่เจ็ดสิบห้าผ่านเบอร์สี่เจ็ดสิบห้าส่วนใหญ่จะหลุดลงมาข้างล่างแสดง G ไม่ใช่มันก็ต้องเป็น S แล้วตัวแบ่งระหว่างดินตะกอนจะอยู่ที่เบอร์สองร้อย ถ้าส่วนใหญ่ ผ่านมากกว่าครึ่ง มันก็จะไม่ใช่ดินพวก อ่าตะกอนทรายกับดินเหนียว เพราะฉะนั้นโอกาสมันก็เป็นแค่ทรายอย่างเดียว นะครับ ถ้าตัวนี้ประมาณหกสิบ เราอาจจะต้อง ตอบว่า ไม่เป็นตะกอนทรายก็ดินเหนียว นะครับ เนี่ยสมมติว่าตัวนี้ตะแกรงเบอร์สี่นะครับ ถ้ามันค้างอยู่บนตะแกรงเบอร์สี่เป็นส่วนใหญ่เราบอกเลยมันเป็นกรวด ข้างบนนี่เป็นกรวดนะครับเบอร์สองร้อยก็คือตัวก่อนที่จะถึงถาดเลยนะครับ ถ้าส่วนใหญ่ผ่านเบอร์สองร้อยได้เนี่ยเรารู้เลยว่ามันเท่ากับทรายแป้ง ตัวนี้เบอร์สองร้อยจะตัวที่ผ่านเบอร์สองร้อยได้เนี่ย ขนาดของมันแทบจะเท่าแป้งเด็กเลย เป็นผงเลยนะครับ มันก็ไม่ตะกอนทรายก็ดินเหนียว แสดงว่าส่วนใหญ่มันอยู่ในโซนนี้แล้วก็ฟันธงเลยว่ามันเป็นทราย นะครับถ้าส่วนใหญ่มันอยู่ติดอยู่ตรงนี้ มันก็เป็นกรวด แต่เขาใช้คำว่าผ่าน เกินครึ่ง มันก็มาอยู่แถวนี้ แต่พอตรงที่เป็นผงเนี่ยมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งแสดงว่ามันก็อยู่ในโซนนี้เป็นหลัก เราก็บอกว่าโซนนี้มันเป็นทรายนะครับก็ตอบตัวย่อเป็นตัว S นะครับเราก็ได้หลายข้อแล้วนะครับ เหมือนเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าผมก็พยายามยกตัวอย่างนะครับมากกว่าหนึ่งข้อก็คือเอาข้อนี้แตกเป็นคำถามให้เพื่อนๆเมื่อกี้ ถ้าผ่านเบอร์นี้เป็นส่วนใหญ่มันก็โอกาสก็เป็นพวกดินเหนียว นะครับหรือว่าตะกอนทรายนะครับ ถ้าอยู่เหนือเบอร์สี่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกรวด นะครับ มันจะมีเบอร์สามส่วนแปดเบอร์ที่มัน ใหญ่กว่านั้นนะครับถ้าค้างบนเบอร์ใหญ่ๆอ่ะเราเรียกว่า หิน นะครับ ถ้าค้างบนเบอร์ขนาดใหญ่เหมือนเราจะมีหินสามส่วนแปดหินเบอร์ใหญ่ๆนะครับตัวนั้นก็เป็นพวกหินทำคอนกรีตนะครับ เนี่ยผมก็ทำเป็นตัว Excel ให้ นะครับ เราดูง่ายๆนี่ครับเวลาเราจำแนกดินนะครับเนี่ย ถ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบอร์สี่ถ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทรายน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกรวด โจทย์เมื่อกี้เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมใช้ Excel เลยนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเรารู้อยู่แล้วเป็นทรายตัวหน้ามันเป็นทรายละ ที่เหลือมันแค่บอกว่ามันจะเป็น พวกไหนนะครับถ้ารู้ค่า liquid limit เราเติมตัวถัดไปได้ถ้าเป็นศูนย์กับศูนย์เป็นพวกซิลเลย นะครับตัวข้างบนเนี่ยบอกทรายหรือกรวดละ ก็ทำกวข้อเมื่อกี้ได้ละนะครับ ก็ตัว Excel ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ สมมติเราจำอะไรไม่ได้เลย เปิดเครื่องคิดเลขมาหรือว่าเปิดคอมมากรอกสองช่องนี้ที่โจทย์บอก ก็ได้คำตอบเลยตัวสีแดงนี่เป็นสมการนะครับ เนี่ยมันก็จะมีถ้าดินเม็ดหยาบนะครับ เราก็จะหาขนาดของมันโดยใช้สีบ ดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อย นะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้ ถ้าเราจะหาขนาดของมันนะครับ สามารถกระทำได้โดยใช้แลบการตกตะกอนหรือว่า hydrometer นะครับ ดินเม็ดใหญ่ ดินเป็นเม็ดนะครับ เราใช้สีบ ทั้งวิชา soil mechanics กับวิชาคอนกรีต เราใช้สีบเพื่อหาขนาด แต่ดินที่ขนาดเล็กๆนะครับ เราสามารถหาส่วนคละมันได้ว่าเป็น well grade หรือ poly grade โดยใช้ lab hydrometer นะครับ hydrometer นี่จะจำเป็นเวลาเราจะหาส่วนคละของวัสดุประเภทฟิลเตอร์ของงานเขื่อนนะครับ เนี่ยข้อสอบเจออีก วิธีใดหาของดินเม็ดละเอียด กว่าตะแกรงเบอร์ สองร้อย ก็ต้อง hydrometer นะครับพอเราเรียนเยอะๆนะครับ พวกนี้อาจจะเป็นข้อสอบตอนสอบสัมภาษณ์ก็ได้นะครับ ถ้าเราเรียนค่อยๆเรียนค่อยๆจับประเด็นซึมไปเรื่อยๆนะครับ นั่งฟังนั่งอ่านไปเรื่อยๆ เก็บ พี ดี ยู ความหมายก็คือ